ศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงาน เหตุการณ์ในท้องเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนศึกพายงจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง มาชมเหตุการณ์ฉากนี้กันก่อน
เอ้ยใน ดินแดนอาถรรพ์ ย่านต้นกล้วย เต็มไปด้วยต้นตานีมีมนต์ ใส บรรยากาศเวิงว้าง อยู่กลางไพร ลมโยกโบกสาย ยอดใบ ตอง บางลูลมล่อง ต้องหยุดเนื้อ เป็นเงาผุดกลางป่า พาสยอง เสียงตานี อึงอน ชวนคนพองเอ่ย ตานี ร้อง กองดง ทั่วพง ไพร นางตานีครึกครืน ครึกครืนระเรินนักกระโดดเล่นเต้นยึกยักเอ่ยเอ้ยนางเอ้ยกันยกใหญ่ แสนสนุกในดงตองดงตองขนองใจรำไรยางหยอกเอ่ยเอ้ยนางเอ้ยหัวเราะดัง
ถือว่าวันนี้ที่ดงตานีเขามีความสุข พบกับ น้องเบลครับ นี่ครับออกแล้ว คืนนี้รับบทเป็นนางตานี
จะกล่าวถึงนางพญาเอิงเอิงเอยตานีใหญ่จะกล่าวถึงนางพญาเอิงเอิงเอยตานีใหญ่ ฤทธิไกรใครไม่กล้าเออเอยมาโอหัง ฤทธิไกรใครไม่กล้าเออเอย มาโอหังเออ
โอ้โห ดีใจครับได้พบพวกพ้อง เฮ้ย
คุณแม่ตื่นก่อนคุณแม่
เฮ้ย
เหล่านางเหล่านางพี่นางเออคอยฟังรับสั่งเออเหล่านางพี่นางเออคอยฟังรับสั่งรีบมารีบมาพร้อมพังเดินก้าวเยาะแยะรีบมารีบมาพร้อมพังเดินก้าวเยาะแยะ
เฮ้ย
จึงเรียกชีพายนายเอ้ยขโมด จึงเรียกชีพายนายเอ้ยขโมดจักกระโดดและจักกระโดดโลตอละหมอปลาแฮะจักกระโดดและจักกระโดดโลตอละหมอปลาแฮะ
เดี๋ยวเชิญคณะกรรมการไปเอาไม้ประป่าหนึ่งครับเอา โอ้โห เอาแล้ว เฮ้ย ใครจะเอวดีกว่ากันโยก เฮ้ย
โอ้ยเคสว่ะ
โอ้ เฮ้ย
ไม่ไหววันนี้กูไม่ไหว
อ๋อ
อีหนูโชว์เลยลูก หายเมียตีสะเคสไปแล้วกู สุดยอดลูก
อ่า
แรงอีกนิดเดี๋ยวได้ผัว
โอ้ เฮ้ย โอ้โห
ไอ้แรงอีกนิดแรงนิด เดี๋ยวได้ลูกเพิ่มมึงอะ เอ้ยโอ้โห อีกคนนี้แน่นอกแน่นใจมาก ไม่ต้องโยกมากลูกเดี๋ยวไปช่วยพ่อขายเก้าอี้ ไหวไหมลูก สุดยอด ไม่จบจังหวะสักที นี่ ไม่ไหวแล้วนะแม่บ้างลูก ฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ ไอเซล อะไรอ่ะ
โอ้โหหมดลม
โอ้ย ใครก็ได้เอาออกซิเจนให้กูที หายเล่นลิเกในหม้อก๋วยเตี๋ยวไปในวันเนี้ย ขอเอ่ยสำเนาถึงเจ้าตานี นางเป็นผี มีเผ่า ไร้คน คลุกคลีไม่มีใครเข้าเพราะเกรงฤทธิ์เราทั่วล่า อยู่ป่า ดงไกลในดงกล้วยที่เต็ม ไปด้วยป่ากว้างผู้คนสะเทือนไม่กล้าเดินทางบรรยากาศอ้างว้างผวาเอ่ยถึงตานี ที่นั้น ผู้คนสถานฤทธาง
ขอบคุณนะครับ สำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
ขอบคุณคุณแม่
ที่มอบให้กับน้องเบลของเรา
อะไรนะคะ เหนื่อยสิ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ย หนูนะคะ นางพญาตานีใหญ่ ปกครองในดงกล้วยแห่งนี้ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของเรา ต่างพากันหวาดกลัวจนหัวหดเพราะอะไรรู้ไหมคะก็เพราะว่าฤทธิ์ของหนูนางพญาตานี ใหญ่ไงคะ จนไม่มีใครที่จะกล้าผ่านมาที่นี่ไม่ว่าไอ้อีตนใดก็แล้วแต่ที่ผ่านเข้ามาโทษฐานของมันคือตายสถานเดียว เอ๊ะอ่ะโอ้อ่ะ น้อย พิษศึกใหม่ มึงกล้าดียังไงวะ ผ่านเข้ามาในดงของกูนางพญาตานีใหญ่เดี๋ยวเธอมึงจะสั่งสอนให้รู้สำนึกไอ้พวกหัวโล้นจะหลอกให้หัวโกนเลยทีเดียว ดีค่ะ ขอรับรางวัลสักครู่นะคะ ผมทรงผมเดียวกันเลยปะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ อุ้ย วันนี้ทำผมทรงเดียวกับนายกสมทรงเลยอ่ะ
โอ้โห
กินอะไรมาว่ากูในวันนี้กูสตีนก็ดีจังเลย เดี๋ยวเจอกูไอ้ที่ตึกใหม่นะก่อนนะมึง
เอาแล้วครับ รู้เห็นเหตุการณ์ว่าใครจะมาในดงตะนี
ต้องพรางตัวค่ะอย่างแรก เดี๋ยวก่อนมึง ตายแน่
อยู่ในป่านี่มันมืด มืดนะพี่นะ เบลเดี๋ยว
อะไร
ทำไมเป็นปี่เองอะ
ก็ต้องเป็นปีดิ
ทำไมอะ
ที่ผายต้องเขาไปเยี่ยว
อารวันหน้าเวทีด้วยเดิน
ไม่เคยเล่นเรื่องนี้เหรอ
เฮ้ยกูไม่อยากดูได้แล้วปีอ่ะ
ขอบคุณนี้นะครับ
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกไม่มีอะไรอะพี่ไปหาแว่นแก้วกันดีกว่า ก็มืดแค่ตรงนี้แหละนะ
สู้ ซ่าสู้ซ่า สู้ ซ่าสู้
ไม่มา
ซ่า
ไม่ไปอ่ะ หาแว่นแก้วกันไป
สู้ ซ่า สู้ ซ่า โอ้ย สู้ ซ่า สู้ ซ่า
แถวนี้เขาแข่งกีฬาสีกันเนาะ สู้ๆซ่าๆไง
ปาจังก้าปาจังกี้ชูชูสี่สี่ปาจังกี้ปาจังก้า
สู้ๆซ่า
ชูชูซ่าซ่าปาจังก้า เชียร์สีสีเขียวนะ
ๆหาแว่นแก้วกัน
ขอบคุณพี่น้องที่ร่วมกันทำบุญพระป่านะครับ ครอบครัวสอนรามร่วมทำบุญอีก สองพัน บาทรวมแล้วได้ หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบ บาทครับพี่น้อง
พนม มาทำบุญพระป่าแล้ว ไอ้มึงจะไปจริงๆเหรอเนี่ย
จะไปทำบุญป้าป้าสิ
เดี๋ยวก่อนเซเดี๋ยวก่อนเซ
ให้อยู่ทำไม
เดี๋ยวก่อนพี่
อายุคุยกันก่อนเซ
คุยกับใครเนี่ยพี่
นู่นน่ะตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
ไหนไหน
มันมันมันปุ๊บเมื่อกี้เนี่ยอะไรไม่รู้
ไหน
ไอ้หนุ่ม
ใครเนี่ย
ไม่รู้จักกูเหรอ
รู้แล้วจะถามเหรอ
เล่นลิ้นเล่นลิ้น
พี่รู้จักหรือเปล่าพี่พายอะไรเพื่อนพี่พายอะไรหรือเปล่า
นี่
ไม่ใช่
มานี่มานี่จะบอกให้มันได้รู้จัก
มันจะไปธุระแล้ว
เดี๋ยวก่อน มึงไปยังไงมึงก็ไปไม่ได้
ทำไมมันไม่ได้
ก็กูปล่อยมนต์สะกดไว้หมดแล้วมึงออกจากที่นี่ไม่ได้แล้ว
มันสะกดว่าอะไร
เออฟังนะทำไมรู้จักกูจะแนะนำตัวให้รู้จัก
เออ
สะกดว่าอะไร
กู ให้นามว่า
ไม่ตอบด้วย
อะไรอ่ะ
ถามว่าสะกดว่าอะไร
มนต์สะกด มนต์สะกด
เออก็ใช่แต่สะกดว่าอะไร
มันสะกดว่าอะไรอ่ะ
ฟัง ยอยักษ์สระอือมอมาต่อเต่าแม่นอากาศงองู ยืมตังค์ มึงอยากให้กูสะกดอย่างนี้ไหมล่ะ แล้วมึงก็เดินหนี
สะกดมานานแล้วนี่คำเนี้ย
ทำไม อ่ะมึงรู้ไหมกูเห็นมึงเป็นอะไรอ่ะ
เห็นเป็นอะไร
ตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ของกูไง ไม่มีกูก็กดแค่นั้นเอง
ไปหาแว่นแก้ว
ไปบางวัน
ให้ฟังอะไร
กูนะเว้ยให้นามว่า
ใคร
นางพญาตานี ใหญ่
อ๋อมาจากไอ้นี่ บางใหญ่
อ๋อนนทบุรี
อืม
หัวพีนปะเนี่ย
เขียนอะไรก็พูดอยู่มาจากบางใหญ่
เขียนแล้ว ไม่ใช่ กูบอกว่ากูอ่ะ นางพญาตานี ใหญ่
บางไทร
อ๋อ
คนอยุธยา
เออก็ใช่
ได้ยินผิด
ไม่ใช่ พนมตั้งใจฟังนะ
อ่า
รู้ป่ะกูกลัวมึงจะเหนื่อยอะเซ่
เอ้า
พูดชัดๆสิ
เมื่อกี้ว่าอะไรล่ะ
เออชัดชัดช้าช้าๆกูเนี่ย นางพญาตานี ใหญ่
มาจากอุทัย
ตานี ใหญ่
มารถไฟ
ตานี ใหญ่
บางซ้าย
เฮ้ย กูชื่อไอ้จอร์ด
อ้าวไอ้จอร์ด
ชื่อจอร์ด
จอร์ด
นั่นแน่ที่ไผ่มึงเรียกง่ายดี
เห็นไหมเอาเพื่อนพี่เหรอ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
อืม
ไป
เฮ้ย
แก้ว
เดี๋ยว
มีอะไรอีกอะจอร์จ
จอร์ดจอร์ดไหนกูนางพญาตานีใหญ่
เอาสรุปชื่ออะไรแน่
คือมันคือยังไงอะ
นางพญาตานีใหญ่ก็คือเป็นผีไง
เออเป็นผีได้นะ
ผีในดงกล้วยอ่ะเป็นเจ้าใหญ่แห่งผีอ่ะ
อ๋อรู้แล้วว่าเป็นผีเนี่ยไม่
ผีกล้วยอ่ะผีกล้วยอ่ะ
ผีกล้วย
เออ
ก็ผัวผัวอะไรนะ
กูไม่ใช่ผีกล้วย
ผี ผีกล้วย
เออตานีไง
รู้แล้วแล้วทำไม
เอ้า
เป็นผีเหรอเนี่ย
ก็กูเป็นผีอะสิ
ผีจริงไหมเนี่ย
มึงไม่กลัวเหรอ
ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหน
เฮ้ยไอ้นมอภินิหารกูกลัวมีเยอะแยะแต่กูไม่อยากแสดง
หรือว่า เป็นนี่เปล่า มัสคอตผี
มันขอดผี แบบว่าปลอมเป็นผีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะที่ใส่ชุดไงใส่ชุดผีอ่ะ
อ๋อมีกล้องมีกล้วย
มันไม่รู้จัก
มันไม่รู้จักเลย
โอ้
ลืม เรียนมาแล้วลืม
มันผีปลอม
กูผีจริง
ผีอะไรไม่เห็นหรอกไม่น่ากลัว
ก็เรียกว่ากูไม่อยากจะโชว์แสดงอภินิหารเนี่ยกูกลัวมึงตายหรอกกูกลัวมึงเห็นกูตาค้างหัวใจวายตายทำไง
ทำไมกลัว พี่โม
ทำอะไรถึงขั้นต้องตายด้วยอ่ะ
ฮะ
จะหลอกอะไร
มึงอยากเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวกูจะทำให้ดู
ไหนไหนไหน
มึงเคยเห็นป่ะแลบลิ้นยาวตั้งเก้าศอกอะ
แลบลิ้นยาวตั้งเก้าศอกไม่เคยเห็นน่ะโชว์ให้ดูหน่อย
มึงอยากเห็นเหรอ
อยากเห็นเลย
ทำไม่ได้หรอก
นี่ กูทำได้
ทำได้
เนี่ย
เก้าศอกเลยอะ
อ้อเก้าศอกนี่ยาวมากเลยเนี่ย
มึงเชื่อกูเขาทำได้
กูทำได้
อ่ะ อยากเห็นอยากเห็นขอดูหน่อย
มึงคอยดู
ได้ได้
เฮ้ยมึงมีกรรไกรตัดออกไหม
กูกำลังจะหาอะไรมาตัดให้อยู่เนี่ย
หายผีรำคาญแล้วเนี่ย ดู แลบลิ้นยาว ตั้งเก้าศอก
โอ้โห
ถึงเก้าศอก
ยังไม่ถึงคืบเลย
ไหนแลบลิ้นยาวเก้าศอกอะ เนี่ยนะ
เออ
โอ้ ไม่น่าอยู่ดูเลย
เออ
แต่เก้าศอกออกมาไม่ถึงคืบเลย
เออ
ผีปลอมนะ
และขาวด้วยลิ้นน่ะ
เออนี่จะหลอกเนี่ยนะ ไปหลอกเมียที่บ้านเถอะไป
รักกันชอบกันอย่าอำเรื่องเมีย
ก็หลอกอยู่จนเคย
อย่า
ตอนนี้เราจะมีเมีย
อย่าอำเรื่องเมีย ไม่ไปแล้วผีตายจริงๆนะ
กูแลบไม่ถึงเก้าศอกอ่ะ
เล่นนะ ก็เนี่ย
ด้วยเสียเวลามากไปธุระดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงจะเอาให้ถึงเก้าศอกใช่ไหมล่ะ
เออหลอกอะไรพี่
รอ อ่ารอแป๊บนึง
พูดอีกอย่างทำอีกอย่าง
นี่ถ้าเลือกได้จะไม่หลอกคนอย่างพวกมึงเลย
เอา
เหนื่อยใจผีว่าผีเหนื่อยวะ
ว้าวผีใช้ถุงรักโลกด้วย
ดูมึงนี่ไปยืนไกลไปเดี๋ยวผีอาย
เอา
ต้นกล้วยใบเป็นอย่างเงี้ยพี่
ไอ้นี่ไงกล้วยกล้วยตีนเต่า
ผีมักง่าย
อะไรล่ะ
หืม
ทีหลังหัวหน้าจะเล่นหัวหน้าก็บอกล่วงหน้าสิเว้ย หาไม่ทันก็วันนี้เขาไม่ปลูกกล้วยอ่ะ มาโทษกูได้ไงแล้วมึงไม่โทษเจ้าวาดอ่ะ
อะไรนะ
ก็วันนี้เขาไม่ปลูกกล้วย
อ่ะแล้วบนหัวมันไม่ใช่กล้วยเหรอ เอามาจากไหนอ่ะ
นี่ขโมยเข้ามา
มีแต่เครือไม่มีใบ
ข้างหลังเป็น
มึงจะดูลิ้นกูไหมเนี่ย
ผีบัวผีบัว
ผีบัว
แล้วก็ไปอยู่ในบัวเอ้ยเขาหลังเล่นตรงนี้แล้วมึงไปยืนบนใบบัวเนาะ ตรงนั้นตรงนั้น
มีว่าจะโชว์อะไรอ่ะไหนไหนเก้าศอกอ่ะ
น่ารัก
นี่อ่ะ อ่ะแลบลิ้นยาวตั้งเก้าศอก
ว้าวอย่าวัดเลย
เฮ้ยเฮ้ยยาวนะพี่
หนึ่ง
โอ้จะ
สอง
อ่า
สาม
เฮ้
โอ้โห
เฮ้
ลิ้นยาวแค่หน่อยเดียวเอง
ทำไมมันลงอยู่ข้างล่างอ่ะ
โอ้ยจับซะจริงจังเลยจังไหล นี่ลิ้นเมียกู อะไร อะไรอะไร
ไหนบอกเก้าศอก
ไอ้ไอ้นี่บอกลิ้นดำ
ลิ้นดำ
ขัดไม่ได้เคยขัดเร็ว
ทำไม
แสบ แสบลิ้น
เออมัน ห่างมันอยู่ข้างในมันดำได้ไงวะ
เร็ว
โตแล้ว
เอา
ไหนว่าเก้าศอกอ่ะโอ้โหไม่ถึงเก้าศอกเลย
หัวใจ
เดี๋ยวนะเอา
นี่ทำได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
ได้อ่ะต่อลิ้นให้กูหน่อย
อ่ามามาพี่มา
เออเออ
ต่อต่อต่อ
อ่ะอืมอืม
ช่วยกันช่วยกัน
นี่เยอะเลย
อืม
เนี่ยอืมอืมได้ เดี๋ยว
แล้วต้องมีคนจับข้างปลายด้วยนะ
พี่มากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงแรงเดี๋ยวยิงเอา จะ
อันนี้ลิ้นเหรอ
ลิ้นลิ้นลิ้น
นี่อันนี้ลิ้นเราจริงๆเลยปะ
เอาลิ้นกูจริง
อันนี้เอาไว้หลอกคนที่ไม่เชื่อไหม
มึงพูดยังไงวะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าอันนี้คือคือลิ้นที่เราเอาไว้หลอกคนทั่วไปเลยใช่ไหมล่ะ
เออโอ๊ย
อะไรเป็นไร เอามาดึงลิ้นเขาทำไมอ่ะ
ใส่ใส่ มัดแรง
เฮ้ยผีก็มีหัวใจ เราต้องเอาใจเขามั่ง
โอ้ดึงแรงไม่ได้เลยเดี๋ยวตาย
เออ
สงสารคนดูอ่ะ
สงสารเขาทำไมล่ะ
อืม
ไอ้มันนั่งดูลิเกปัญญาอ่อนอย่างพวกเรา
เอาต่อแล้วต่อแล้วถึงเก้าศอกเปล่า
อันนี้เป็นลิ้นนะ
อย่าเล่น
อ่ะ ดูดีๆพี่ วันนี้เอากี่ตัวดีอ่ะ
ลิ้นกู ไม่ให้เสร็จ เอาไป
สอง
สอง
สาม
สาม
อืม
สี่
สี่แล้ว
ห้า
ห้าห้า
หก เจ็ด
เจ็ด
แปดเก้า
อ้าว
เฮ้ย
เก้าเก้า
สุดยอดเลย เก้าศอกด้วยพี่โอ้
นี่ เอ้ยเก่งละเก่งละเก่งละ
อ่า เก่ง
นี่ฟังนะไม่จำเป็นอย่าผ่านมาให้กูหลอกเลย
เออ อ้าว จะถอดใจทำไมเล่า
เหนื่อยใจว่าเจอผีเจอคนอย่างพวกมึงเนี่ย
สู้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 ต่อไปเราจะเป็นผีที่ดีในภายภาคหน้า
ขอได้ไหม
อะไร
นะ
จะขอไปทำอะไร
เอาไปให้หลานเล่นที่บ้าน
ลิ้นกู
ซื้อต่อลิ้น
ซื้อเท่าลิ้นกูมึงบ้าเปล่า
หมูยังกินได้เลย
เอาไปขายเหรอ
เฮ้ยมึงยังไงเนี่ยมึงไม่กลัวจริงๆนะเนี่ยกูถามจริง
อันนี้มันไม่เคยเห็นแล้วมันไม่น่ากลัวมีอยู่
เดี๋ยว
อ๋องั้นแก้วเสียเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวก่อนอยู่นี่ก่อน
มีอะไร
แลบลิ้นยาวเก้าศอกไม่กลัวเหรอ
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
มึงเคยนี่ไหมเคยเห็นไหม ในตากอกไม่เบาเกือบเท่าโอ่งอ่ะ
ตาเลยนะ
เออตาเท่าโอ่งเลยอ่ะ
อุ้ยทั้งโอ่งเลย
จริงๆ
ปกติเท่าไข่ห่านก็โอ้น่ากลัวแล้ว
อุ้ยใครหาเล็กไปนี่ตากูเท่าโอ่งเลย
โอ้พูดไปทำไม่ได้หรอกลิ้นยัง
กูทำได้
ทำไงอ่ะ
ทำยังไง
อ่ามึงดูมึงดูนี่นี่แลบลิ้นยาวเก้าศอกใช่ไหม
ดูใกล้ๆพี่
ในตากอกไม่เบาเกือบเท่าโอ่งมึงมาดู
อันนี้โอ่งตุ๊กตาชาววังวะ ลูกแค่นี้
เนี่ย
ไหนเล่า
เนี่ย
ไอ้มาเท่าองค์เท่าแองเลยอ่ะ ก็เท่าเดิมเนี่ย
พนุ่มพาผีไปหาหมอ
เฮ้ยพาพอไปหาหมีที่ไหน
เฮ้ย
มันจิ้มตาเลยเรา ตาก็ไม่กลัว
เลยไม่น่ากลัวเลย
มีอย่างอื่นปะ
มีอีก
มีอะไร
ผอมเหลือเนื้อเหม็นเห็นซี่โครง
ไม่น่ากลัวแล้ว
จริงเห็นซี่โครงเลย
เห็นซี่โครงเลย
เออ
เหมือนในหนังเลยหรือเปล่า
ในหนังเลย
กระดูกเดินได้นะ
ใช่
แต่อันนี้น่าดูนะพี่ถ้าทำได้น่ากลัวเลย
เหรอ
ไหนขอดูหน่อย
อ่ะดูนะ นี่ ผอมเหลือ
ขอดูใกล้
ใครเอาตังกูไปไหนอะตังกูอะ
เฮ้ยข้างหลังมึงมึงปัดไปเอง
แม่ขี้ขโมย
ผีโง่
ผอมเหลือเนื้อเหม็น สัญญานะดูแล้วต้องกลัวนะ เห็น ซี่โครง
แล้วถ้าเห็นซี่โครง
โอ้
ไอเป็นผีดอกบัว
แต่ว่าไงนะพี่แล้วถ้าเห็นซี่โครงอ่ะแล้วพวกเครื่องในอ่ะเห็นปะเนี่ย
ไม่เห็น
แต่ถ้าเห็นน่ากลัว
เหลือแต่ซี่โครงจะมาเห็นเถอะ
โอ้โห
แต่ก็ดีเหมือนกันบัวไม่เคยเห็นเลยแต่บัวไม่กลัวนะถึงเป็นผีอ่ะ
เออ
แต่วันนี้ก็ดีเดี๋ยวจะนับซี่โครงดูแล้วก็เอาไปเล่นมวย
ตาย ตายสองเที่ยว
พี่ทำเป็นอะไรอ่ะ
คุณสำ คุณสำเป็นไรอ่ะ
นี่กูเกิดใหม่แล้วเลยเนี่ย
ยัง
คนอะไรเกิดเร็วจังเป็นอะไรอ่ะไหนอ่ะ
มึงไม่มองอ่ะ
ยังไม่เห็นเลยซี่โครงเนี่ย
เนี่ยหายหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย
หายใจไม่ออกแล้วก็หายใจเข้าสิ
มึงเกิดปีอะไรวะทำไมกูต้นตีนจังวะมึงเนี่ย เดี๋ยวโดนผีกระทืบแล้วมึงเนี่ย
แล้วสำเป็นไร
มึงไม่กลัวจริงเหรอเนี่ย
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
ทำไม
หมดตัวแล้วใช่ไหม
ยังไม่หมดพอมีเก็บบ้าง มึงพูดอะไรมึงเนี่ย
หมดละอัน
ไปกับพี่ หาแว่นแก้วกัน
ไปเลย
ไปแล้วไปแล้วมาเจอกัน
เฮ้ยมึงเก่งมึงเดินออกไปได้
ไปไหนก็ไป
มึงเก่งมึงเดินออกไปได้ ขี้คาน
เฮ้ยนี่เราวนกลับมาที่เก่าแล้วเนี่ย
อ้อนวอนขอร้องกู
อะไรวะ
เดินอยู่พักหนึ่งแล้วเนี่ยพี่
ใช่อะเนี่ย
นี่
อะไร
แม่นางตานี
ทำไม
ปล่อยให้ฉันออกไปจากที่นี้ได้แล้วฉันจะไปทำธุระของฉัน
นี่ไอ้ทิศศึกใหม่ มึงเก่งกันไม่ใช่เหรอถ้าเกิดมึงเก่งอ่ะมึงก็เดินออกไปเองดิ มาใส่กูทำไมอ่ะ ไปดิ ออกไปดิ
ออกไปสิ
ก็ออกไปดิ
ออกไป
ออกไปดิ
ก็ออกไปสิ
ออกไปไหน
ออกไปจากคณะกูเนี่ย
เออ
เดี๋ยว
เอาสิ
สำนึกในพระคุณกูบ้างไหม
เรื่องอะไร
เรื่องอะไรกูถามหน่อยเวลากูไม่มีตังค์กูยืมใคร
ยืมสอนรามไง
อ้าวเวลาลูกผมป่วยผมโทรยืมใคร
ยืมสอนราม
อ้าวแล้วถ้าเกิดไล่กูออกใครจะยืมสอนราม สำนึกในพระคุณกูบ้าง โธ่ ไล่กูอะ
เอามันไว้เนี่ยมันจะได้ยืมเรา
โธ่
อ่ะเอามาคืนได้แล้ว
อะไรอะไรคืออะไร
ก็ที่ยืมไปอ่ะ
ยืมไปวันไหน
เมื่อวานอ่ะเมื่อวานอ่ะ
ทำไมเท่าไหร่
ห้าพันอ่ะ
แล้วผมพูดว่าไงผมยืมมีหลักฐานเปล่า
ก็ใช้พรุ่งนี้ไง
ใช้พรุ่งนี้
เออ
กูยืมวันไหน
เมื่อวาน
กูใช้พรุ่งนี้
ใช่
แล้วมึงมาทวงอะไรวันนี้ กูบอกกูใช้พรุ่งนี้ใช่ไหม
ก็ยืมเมื่อวานอ่ะ
ก็ใช่ไงหัวหน้าผมยืมเมื่อวาน
ก็เมื่อวานบอกว่าเดี๋ยวใช้พรุ่งนี้
ก็ใช้พรุ่งนี้แล้วมึงมาทวงอะไรวันนี้แล้ว มึง บอกแล้วไงอย่าทำงานเยอะรับงานเยอะอะนู่นนี่นั่นนี่ไงสมองกินยาบ้าง รวนแล้วมึง
ยืมเมื่อวาน
กูยืมเมื่อวานไงบอกว่าไงใช้พรุ่งนี้
บอกว่าใช้พรุ่งนี้
แล้วหัวหน้ามาทวงทำไมวันนี้
อ๋อ
ลืมมันเนี่ยไปกินยาไปไบโอแลกอะกินมั้ง
ใช่แล้ว
เออ
เบลใช้พรุ่งนี้ใช่ไหม
มึงก็
ใช้พรุ่งนี้
เลี้ยงเลี้ยงมันไว้หน่อยมันก็เนรคุณ
อ๋อ
น่ะ
ใช้พรุ่งนี้
เออใช้พรุ่งนี้
อ่าอ่างั้นก็ออกพรุ่งนี้ด้วย
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวกูโอนให้ โอนให้ มาแล้วไม่เล่นกับพวกมึงแล้ว
ปล่อยไม่ได้แล้ว
เก็บมันไว้แหละมันก็ยืมเรา
ตลก
เฮ้ยเฮ้ย
แม่งทำร้ายแม้กระทั่งเจ้าของ มึงชอบมันล่ะ มึงชอบมันเด็กโจกูรู้
ถ้ากูหยิบมาสองอันมึงจะลื่นมั้ย
ไปดิ
ปล่อยฉันไปได้แล้ว
มีทางเดียวเว้ยถ้าเกิดว่ามึงอยากออกจากที่นี่ได้ มึงก็มาอ้อนวอนขอร้องกราบตีนกูนั่งเรียกกันนี่ไงสิ
เกินไป
รู้จักฉันน้อยไปแล้ว อยากลองดีใช่ไหม
ได้หมด
ได้เดี๋ยวจัดให้
เอาสิ
แล้วรายเวท
มึงตายแน่
วิเศษขัน สัดข้าวสารใส่
เฮ้ย
ผี
มันไส้
เมื่อฟังว่ามาลองดี
แน่เหรอ
อีผีร้า
เตรียมตัว
และแล้วพาย
ย
หลับตาลาตายซะมึงอ่ะ
บัว ก็ไล่เวทมนต์และคาถา
จะไม่คอพวกมึง มึงตายแน่วันเนี้ย
ใช้ข้าวสารเสกของลงที่ ติดติดตัวมาครับเฮ้ย โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยสวอปด้วยสวอปด้วย แม่งไอ
พีเคมายังกี่ขีด
ตรวจไปแล้วสองขีด
เฮ้ย แล้ว
เฮ้ย
แล้วมันเล่นทำไมเนี่ย
มึงเป็น
ใคร
มึงสองขีดแล้วมึงมาเล่นทำไม
ทำไมสองขีดกูมาไม่ได้
แต่สองขีดไงเป็นโควิด
สองขีดมาได้แต่ถ้าตกเกกูมาไม่ได้
หมายถึงน้ำมันเหรอ
เออน้ำมัน
ปลาอะไรจริงจังหัวหน้าตายขึ้นมาทำไง
แล้วทำไมแค่สองขีดถึงไม่เติมไม่เต็มถังล่ะ
เต็มถังอะไรล่ะเติมเต็มถังแล้วกูเหลือแดกอะไรอ่ะ หายผีกลัวอดตายเหมือนกันนะ ปลาธรรมดาพอมันเข้าปาก เข้าเข้าปาก
ปากช่อง
แล้วก็ต้องเล่นนี่เป็นจริงจังเนี่ย
จริงจังก็ปลาที่อื่นก็ได้ปลาเข้าปากปลาเปล่าก็ตาย
มึงเป็นผีอยู่แล้ว
ไอ้ติ้ว ไอ้เอา ไอ้ไผ่หาแล้วหน้าที่ไหนมาตีเนี่ย เรียกติ้วรัวไอ้ติ้วอยู่เงี้ย หายบอกอย่าแดกเยอะกระท่อมอ่ะ ล้วนเอาลัว
คนอะไรกินกระท่อมด้วย เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
อ๋อ
มือ เมื่อเอ่ยเอิงเอ่ยเมื่อนั้นนางตานีสิ้นฤทธิ์เออ
หมดฤทธิ์แล้ว
เออเอยคิดจะหน
พูดดีๆไม่รู้เรื่อีง
เอยความกลัวเจ้าพายเออเอยกายสีนางตานีกลายร่างเออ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 เป็นนางใน เอยโอ้
และแล้ว เอ๋ แม่นางตานี จึงได้ แปลงร่าง
มันไปแล้ว